เขาพัฒนาสีได้มันพัฒนาสีของเขาจะไม่สิ้นสุดนะครับ
อ๋อ เหรอครับ
ณปัจจุบันก็ยังไม่สุดสีหลักๆเขาจะมีอยู่แล้วครับแต่ว่าสายต่างๆเนี่ยมีค่อนข้างเยอะครับ
อืม
ซึ่งจะเอามารวมกันอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้เขาสวยตัวนี้ก็ได้ครับเนี่ยครับเขาเรียกเขียว green clear tail หรือเขียว
โอ้
clear tail เนี่ยนะครับ
ครับ
เนี่ยครับ
นี่เขียวเข้ากับ
เข้ากับ blue opaline ไว้ครับ
โอ้ สวยครับ
อันนี้ผมจะทำเป็น opaline clear tail อันนี้ก็คือเราตั้งสายเอง
อืม
ค่อยๆทำเองก็ต้นทุนน้อยหน่อยแต่ใช้เวลาเยอะหน่อยครับ
ครับ อืม ๆ ๆ ครับ
อันนี้ ก็จะเป็นพ่อแม่เจ้าม่วงกันนะครับ
อ๋อ
เจ้ารูปหล่อผมเนี่ยนะครับ
โอ้โฮ สวยมากเลยนะพี่เนี่ย เออ
ตัวผู้ก็จะเป็น turquoise blue red wing ตัวเมีย
ขวามือเหรอครับ?
ซ้ายครับ
อา
ตัวเมียก็จะเป็นพาสเทลม่วง red wing ครับ
ครับ อืม ครับ
อันนี้ก็ turquoise blue opaline clear tail
ตัวคัน ตัวในนู่นนะครับ
ตัวนี้ครับตัว
อ๋อ เหรอครับ ตัวนี้เหรอครับ?
นี้ตัวผู้ครับ
อืมนี่ครับ
ตัวในนั่นเป็น turquoise ม่วง opaline clear tail
อ๋อ ครับ
อันนี้เขาก็จะเชื่องหน่อย
ครับ เชื่องมากเลยครับ คุ้น มาก เลย อืม
ลุ้นปลายปีครับ
ครับ รอดูผลงานเขาปลายปีฤดูกาลนี้นะครับ
ใช่
สวัสดีครับ ผมต้อมวิถีชาวบ้านนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมทุกท่านมาบุกบ้านนกแก้วนะฮะ ริงเน็กนะฮะ ตอนนี้ต้อมอยู่กันที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ เดี๋ยวเราไปพบปะพูดคุยสัมภาษณ์กับพี่เจ้าของบ้านริงเน็กฟาร์มนกแห่งนี้ครับ <laughs> พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำหน่อยฮะ
ครับผมต๋อยอยู่เป็นสุขครับก็เลี้ยงลิงเน็กอย่างเดียวเลยนะครับ
ครับ ทำไมได้เล่าประวัติความเป็นมาเลยครับหน่อยฮะว่าทำไมถึงได้สนใจเลี้ยงนกแก้วริงเน็กฮะ
ก็ส่วนตัวชอบครับแล้วก็เขาพัฒนาสีได้
อืม ยังไงฮะ
ก็มันพัฒนาสีของเขาจะไม่สิ้นสุดนะครับ
อ๋อ เหรอฮะ
ณปัจจุบันก็ยังไม่สุด
อืมฮะ
มีอีกหลายสีหลายสายครับสีหลักๆเขาจะมีอยู่แล้วครับแต่ว่าสายต่างๆเนี่ยมีค่อนข้างเยอะครับ
อืม
ซึ่งจะเอามารวมกันอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้เขาสวย
อืมเขามีแยกย่อยมีความน่าสนใจในสีสันของเขายังไงบ้างครับพี่
ไปแล้วก็ ลักษณะสีของเขาครับเนี่ยครับแบบนี้ครับม่วง clear tail อย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่ข้างในเขาก็จะเป็น split opaline อย่างที่ผมมี
อืม อืมๆ
ก็จะไปพัฒนาต่อเป็น opaline clear tail
อืม
อยู่ที่ว่าต้นสายเราจะทำอะไรแค่นั้นเองครับ
ครับ พี่ต๋อยนี่ทำฟาร์มนกแก้วนี่มานานยังครับ
เลี้ยงชุดนี้ก็ประมาณ8 ถึง 9 ปีแล้วครับ
อ๋อ ฮะๆตอนนั้นที่เริ่มต้นจากสายไหนก่อนฮะ
เริ่มต้นคู่แรกจากเขียวธรรมดานี่นะครับ
อ๋อ ฮะ เลี้ยงเล่นหรือว่าทำฟาร์มเลยครับตอนนั้น
ตอนนั้นเลี้ยงเล่นครับเลี้ยงเพราะชอบก่อนครับ
อืม
แล้วก็ค่อยๆพัฒนาซื้อมาขายไปอะไรแบบนี้บ้างครับแล้วก็ค่อยๆต่อยอดมา
ครับ
จนมา
ครับ
ถึง ศึกษารู้แล้วก็ชอบในแต่ละสาย
ครับ
อะไรประมาณนี้ครับ ชอบอันไหนก็ทำแต่เสียสายนั้นเลยครับ
อืม แล้วก็ได้เริ่มมาผสม
ใช่ครับเริ่มมาผสม
อืมฮะตอนนี้ที่ฟาร์มของพี่ต๋อยเนี่ยครับทำไว้ทั้งหมด กี่สายครับตอนนี้
กี่สายก็ประมาณ 4-5 สายครับ
อ๋อฮะพี่ต๋อยพาไปชมหน่อยฮะ
ได้ครับอันนี้
ที่นี่คืออะไรกรงรวมเหรอฮะ
กรงนกเด็กหรือกรงบินครับก็
อ๋อฮะ
ไว้พักนกก็ตั้งแต่นกกินเองเก่งก็จนถึง ปีกว่าๆก็พอถึงเวลาพร้อมทำก็เดี๋ยวเข้าโรงเรือนครับ
อ๋อฮะ ครับอืมนี่ไอ้นกอายุกี่ปีได้พี่เนี่ย
อันนี้ประมาณ 8-9 เดือนครับ
อ๋อฮะ นกลิงเน็กเนี่ยถ้าวัยเขาผสมพันธุ์เข้าคู่เนี่ยต้องอายุกี่เดือนฮะ
พร้อมทำจะใช้ประมาณสักเกือบ2 ปีครับ
โอ้
ไอชุดนี้ก็ประมาณปลายปีหน้า ก็เริ่มเข้ากรงเพาะได้ก็คือนกพร้อมทำได้ลุ้น
อืม
บางคู่ก็ได้บางคู่ก็ไม่ได้
ไม่ใช่เดือนนะฮะต้องเป็น
ประมาณครับประมาณ2 ปี
2 ปีเลยนะฮะค่อนข้างจะใช้เวลา
ครับ ใช่ครับ
แล้วฤดูเขาเนี่ยครับ ฤดูการให้ไข่การผสมพันธุ์เนี่ยเขามีกี่รอบต่อปีฮะ
ฤดูเขาจะปลายฝน ต้นหนาว
อ๋อ
ก็ประมาณตุลาพฤศจิกาถึงประมาณจนนกผัดขน
ครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะหมดหนาวนะครับก็ประมาณกุมภามีนา
1 ปีต่อหนึ่งครั้ง
หนึ่งฤดูครับ
อ๋อแล้วก็หนึ่งคอกเหรอครับพี่
ก็แล้วแต่ความสมบูรณ์นกครับ
อ๋อสามารถเร่งเขาได้เหรอครับ
ก็ถ้าเขาร่างกายพลิกๆเขาก็ได้ 2 คลอก3คลอก
ได้ สามารถให้ได้
อยู่ที่ว่าแล้วแต่ละบ้านเลี้ยงยังไงครับ
อ๋อ
ปล่อยให้เขาฟักเองจนลูกลงรังก็อาจจะได้แค่คลอกเดียว
อืม ครับ
แต่ถ้าล้วงไข่หรือว่าเขาฟักเป็นตัวแล้วค่อยล้วงก็อาจจะได้2คลอก3คลอก
สูงสุดที่พี่ต๋อยเคยทำ
4คลอกครับ
โอ้ฮะแต่เราก็ต้องสมบูรณ์เราต้อง
ใช่ครับ
อา
แต่
เลี้ยงดู
ไม่ไข่ก็มีนะครับ
เพราะอะไรครับที่อาการเขาไม่ไข่เนี่ยฮะ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์นกผมยังเข้าใจแบบนั้นครับ
อ๋อ ครับอืม
คู่อื่นไข่คู่อื่น ไม่ไข่อะไรอย่างเงี้ยครับกินเหมือนกัน ก็อยู่ที่ตัวนกแล้วครับ
อืม ครับ เขามีจิกไข่โยนไข่ทิ้งบ้างไหมครับนกพวกนี้
เป็นบางคู่ครับถ้านกเด็ก มี
อืม
สัก
คือเขาไม่พร้อมเหรอครับหรือว่าไง
ผมว่าสัญชาตญาณของเขาครับผมว่านะครับ
อืมๆ ครับ
คือเหมือนเปลือกไข่ไม่สวยไม่สมบูรณ์เงี้ยเขาก็คาบทิ้งเลย อันไหนดีๆเขาก็ไม่คาบไม่จิกไม่ทำลาย
อืม อืมเหมือนเขารู้ด้วยสัญชาตญาณของเขาเอง
ใช่ใช่ครับผมว่านะครับส่วนตัวผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่าสังเกตจากที่ใบที่เขาทิ้ง
อืมๆๆครับ ครับ
มันจะเปลือกไข่จะไม่ค่อยสวย
อืมครับ
ครับ
นกแก้วที่เขาพูดว่าสีพื้นกับสีสูงนี่เขามีความแตกต่างกันยังไงครับพี่
สีพื้นกับสีสูง สีพื้นผมก็มองว่ามันก็มีตั้งแต่ เขียวฟ้า ม่วงอะไรหลักๆนะครับ
อะฮะ
แต่พอมาเป็นสีสูงๆมันจะมีสายขึ้นมาอีก
อืมครับ
อย่างเขียวเขียวธรรมดากับเขียว clear tail
ครับ
หรือเขียว red wing อะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อยๆขึ้นชั้นมาอีกทีหนึ่งครับ
อืมครับ
แล้วก็จากเขียว clear tail กับเขียว opaline อะไรอย่างเงี้ยมันก็ ค่อยๆต่อยอด ต่อสายกันมาครับ
อืมๆ อืมครับ
อันนี้สูงกับไม่สูงของแต่ละบ้านมัน
ไม่เหมือนกันเหรอครับ
ไม่เหมือนกันครับ
อ๋อครับงั้นพี่ขอยพาไปแนะนำพาไปชมหน่อยครับ
ได้ครับชุดนี้
สีเขียวนี่เป็นสีเขียวแล้วเนี่ย
จะเห็น อันนี้เป็น Violet Green Opaline Clear Tail ครับ
โอ้ <chuckles> จะบอกว่าเขียวก็ไม่ได้นะพี่นะเพราะเป็น
ใช่ครับมันเป็น Violet Green
อ๋อฮะ
นะครับ
ได้มาเยอะไหมพี่แบบนี้
อันนี้ซื้อมาทั้งนั้นเลยครับ
อ๋อเพิ่งเข้าคุเพิ่งได้มาเหรอฮะ
ใช่ครับอันนี้ซื้อมาต่อยอดอันนี้
อ่า อืมคุ้นมากเลยฮะ
เป็น Violet DFCT ครับ Split Opaline
อ่าฮะ
อันนี้ก็ซื้อมา มีอยู่ตัวหนึ่งครับของในกรงนะครับที่เพาะเอง
ครับ อืม
ตัวไหนก็ไม่รู้บิน
ครับ อันนี้คือพี่จะเอามาเพื่อมาทำ
ใช่ครับเตรียมไว้
อ๋อฮะ ทำไมต้องใช้คำว่าต้องเอามาเตรียมไว้พี่
เดี๋ยวถึงเวลามันหาไม่ได้ครับ
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ครับ
อืมฮะ ความสำคัญของตัวผู้ตัวเมีย
มันจะ
ในการถือสายของเขาต้นสายของเขาเนี่ยตัวผู้ตัวเมียในสำคัญกว่าฮะ ถ้าเป็นนกแก้วริงเน็กเนี่ยฮะ
ผมว่าสำคัญทั้งหมดครับมันอยู่ที่ผู้เลี้ยงจะทำอะไรมากกว่า
อ๋อเหรอฮะ
ถ้าเรามีแผนหรือเรามีต้นทุนแบบไม่มากพออย่างเงี้ยมันก็ต้อง ถือแต่ละอย่างมันแล้วแต่ปัจจัยครับอันนี้ต้องหลักๆต้องแล้วแต่บุคคลด้วยครับ
อืม ครับอืมแล้วกำลังแล้วแต่กำลังด้วยนะฮะ
แล้วแต่ความชอบ ใช่ใช่ครับ
อืมฮะ โอ้สวยนะครับเขาเป็นม่วงนะฮะ
ใช่ครับอันนี้ม่วงทั้งหมดเลยครับ
อ๋อฮะ
มันจะมีสีนะครับเนี่ยครับ ถ้าจะกล้องชัดนะครับไอ้
ครับ
สามตัวขวามือนะครับ ตัวขวาสุดนะครับจะเป็น DF Violet Clear Tail และตัวถัดไปตัวซ้ายมือตัวตรงใกล้เสาครับ
อ๋อ ฮะ
อันนั้นก็เป็น Violet Clear Tail เหมือนกันไอ้สองตัวนี้ Split Opaline เหมือนกันครับตัวขวาจะเป็น
อืม
DF ตัวซ้ายจะเป็น ม่วง SF
มันไม่โฟกัสมันไปโฟกัสตัวกรงฮะ
ใช่ใช่ครับ
อืมนี่ฮะ
เนี่ยความต่างของเขา
อ๋อฮะ คือความแตกต่างถ้าดูพื้นๆโดยที่ถ้าคนไม่มีความรู้นะไม่เคยเลี้ยงก็จะมองเป็น สีเดียวกัน
เป็นม่วงนะครับม่วงเข้มๆนะ
อา ครับ
แต่ตัวที่บินมานี่ก็ตัวเมียบินนั่นนะครับตัวนั้นนะครับม่วง SF เดี๋ยวผมลอง
อืม
นั่นนะครับตัวขวาจะเป็น DF
อาฮะ
ตัวซ้ายจะเป็น SF
ครับ นกแก้วนี่สามารถแยกเพศด้วยสายตาได้ไหมครับพี่
แยกด้วยสายตาต้องดูพ่อดูแม่เป็นบางชุดครับ
อืม
อันนี้เขาจะเป็นด้วยถ่ายทอดพันธุกรรมโดย sex link อะไรพวกนี้ครับ
อะฮะ
บางตัวนะบางสายแต่ถ้ายังเป็นสาย clear tail เข้า clear tail อย่างนี้ ไม่สามารถแยกเพศได้ครับอย่างนี้ต้องตรวจ
อืมฮะ
หรือต้องรอเวลาลิงเขาขึ้นหรือหน้าลอกอะไรอย่างนี้ครับ
อ๋อฮะ
อันนี้ก็เป็น กรงเพาะนะครับ
อ๋อ
ลอง
นี่ครับ นี่มีขาวด้วยเหรอครับขาวเข้ากับเขียว
ครับ ขาวเข้ากับ turquoise blue ครับ pastel blue ครับ
อืม เราสามารถข้ามสีแบบนี้ได้เลยเหรอฮะ
ได้ครับตอนนี้ถ้าเรารู้ว่า
อืม
ต้นสายเขาเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม แล้วพี่คาดการณ์ว่าถ้าหากว่าลูกเขาออกมาเขาจะออกมาแบบไหนครับพี่
หลักๆคู่นี้จะเป็นฟ้าครับ
อ๋อเหรอฮะ
กับฟ้าพาสเทลอันนี้ฟ้าครับ
ถ้าเขียวกับ อ๋อ
มันเป็น turquoise หรือพาสเทลมันจะเข้มๆมันจะมองดูเป็นเขียวครับ
อ๋อเหรอฮะ ครับ เป็นฟ้านะฮะ
ครับ ฟ้าขาวขาว
อืม ครับ
อันนี้ก็นก ฟ้าเป็นพ่อนกครับตัวขาวนี่เป็นนกพร้อมทำ
อืม
ปลายปีนี้ก็น่าจะประมาณ2 ปีได้ลุ้นครับ
ครับเพิ่งเข้าคู่เหรอครับพี่
เพิ่งเข้าคู่ครับ
อ๋อฮะน่าติดตามนะฮะ
แล้วก็อันนี้จะเห็นหรือเปล่าเอ่ย
ไหนฮะ
เนี่ยครับ
อ๋อฮะ
อันนี้ก็จะเป็นม่วง red wing คู่ครับก็นกเด็กที่เก็บมาเองปั้นมาเองนะครับ
ครับ
อันนี้ก็ปลายปีนี้ก็2 ขวบเหมือนกัน
อืม เขาเพิ่งเข้าคู่เหมือนกันนะครับพี่
ใช่ครับแต่เขาอยู่กันในกรงบินมาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ
อ๋อการได้อยู่ในกรงบินนี้ขังทั้งผู้ทั้งเมียไว้เลยเหรอฮะให้เขาได้รู้จักกันเขาจะไม่ตีไม่กัดกันนะฮะ
ก็ ใช่ครับ ใช่ครับ ก็อยู่ที่นิสัยนกนี่นะครับ
อ๋อฮะ
เราแต่ละตัวมันไม่เหมือนกันครับ
โอ้ฮะ การเทคนิคการเทียบคู่นกแก้วเนี่ย ยากไหมพี่หรือว่ายังไงอืม
ส่วนตัวผมว่าไม่ยากครับเพราะว่าผมเก็บตั้งแต่นกเด็ก
อืม
ถ้านกโตๆผมไม่ค่อยได้เอาเข้า
อ๋อฮะ
ครับ
ครับอืม
อันนี้ก็ ตัวผู้เป็นม่วง opaline
อาฮะ
ตัวเมียเป็น blue clear tail ครับ
ครับ
อันนี้นก ปลายปีนี้3 ขวบปีที่แล้วไม่มีผลงาน
ไม่มีเลยเหรอครับไม่ได้ให้มาเลยเหรอ
ไข่ไม่มีเชื้อครับ
อ๋อเพราะอะไรพี่สาเหตุที่ไข่ไม่มีเชื้อเนี่ยครับ
เขาอาจจะเด็กเกินไปแล้วตัวผู้ยังไม่ทับหรือว่ายังไงเราก็ไม่เห็นด้วยครับเพราะอยู่ในนี้ก็ไม่ได้สังเกตดูเลย
อืม อืม ครับ อ๋อคือตัวเมียเขา
ไข่
ไข่แต่ไม่มีเชื้อนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับเราไม่รู้ว่าตัวผู้ไม่ทับหรือว่ายังไงกัน
อืม อืมครับ ครับ
อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ตั้
โอ
วในจะเป็น turquoise blue opaline clear tail ครับ
ครับ
แล้วก็ตัวนอกนี่จะเป็น turquoise ม่วง opaline clear tail ครับ
อืม คู่นี้มีลูกแบ่งไหมครับหรือว่าเพิ่งเข้าคู่ครับ
อันนี้นกเด็กครับปลายปีนี้2 ขวบนะครับ
อ๋อครับ นี่ครับ
ครับไปดูด้านในดีกว่าครับ
โอ้ครับๆเข้าได้เหรอครับพี่
ได้ครับ
โอ้ครับ <chuckles>
เขาก็จะดังหน่อย
เอานี่ฮะ พี่ทำไว้กี่กรงเพาะครับเนี่ยข้างใน
10ครับ
อ๋อ
ของเดิมตั้งใจไว้ว่าจะ
ฮะ
ทำซ้อน2ชั้น
อ๋อฮะ
แต่คงไม่ทำแล้วล่ะครับเอาแค่ชั้นเดียว
ครับ อืม
เดี๋ยวทำขาตั้งใหม่
ครับ
แล้วก็เอาแค่ชั้นเดียวเพราะว่าเนื้อนี่ตั้งไว้ มันสูงเกินไปด้วยครับ
อืม ถ้าจริงๆเอาให้ได้มาตรฐานต้องต่ำกว่านี้หน่อยนะฮะ
ใช่ครับ
เพราะอะไรพี่ เราได้ง่ายเลย
เราก็ให้อาหารง่ายดูไข่ง่ายแล้วแต่ที่เริ่มต้นทำคือตั้งใจว่าจะประหยัดพื้นที่เพราะว่าโรงนี้จะได้ประมาณ20คู่
ได้ง่ายดูแลฮะ อืม ครับ
แต่ทำไปทำมาแล้วเอาแค่10ดีกว่า
<chuckles> ครับนี่ครับค่อยขยับขยายไปนะพี่นะ
ใช่ครับ
แล้วคู่นี้คืออะไรพี่เนี่ย
อันนี้คือบูโดเอมเมอรันครับ
อ๋อฮะ
คู่เมียเลยครับ
อืม
ปีที่แล้วก็ได้ลูกมาแล้ว
โอ้เขาจะเหมือนพ่อเหมือนแม่เขาเลยเหรอฮะ
ใช่ครับแต่ก็มีหลุดฟ้าธรรมดาเอมเมอรันมา2ตัว
ทำไมถึงหลุดฟ้ามาครับพี่
สาย dominant เนี่ยเขาเป็น
มีเชื้อเหรอฮะ
ใช่ครับสายโดเนี่ยครับเขาสามารถจ่ายลูกเป็นฟ้าธรรมดาก็ได้ครับ
อ๋อฮะ
เป็นสีพื้นธรรมดาเลยครับ
ฮะ แบบนี้คือสีสูงไหมพี่หรือว่า
ก็ประมาณหนึ่งครับ
อ๋อฮะ นี่ครับ แล้วฤดูกาลนี้ที่จะให้ไข่นี่มีแบ่งไหมพี่ถ้ามีใครสนใจ
ก็แบ่งครับแบ่ง
นี่ฮะใครสนใจนะฮะ เข้าคู่กันนานแล้วนะพี่เนี่ย
ดานานแล้วครับอันนี้ได้ลูกเมื่อปีที่แล้ว
อ่า ได้มากี่ข้อครับปีที่แล้ว
2คอกครับได้มา4ตัว
อ๋อ คอกละสองนะฮะ
คอกแรกตัวหนึ่ง คอก 2ได้มา3ครับ
โอ้ อืมฮะ นกแก้วนี่ถ้าเป็นเข้าคู่กันแรกๆเลยฮะถ้าเขาให้ไข่มาคอกแรกเขาจะให้กี่ฟองฮะ
หลักๆผมจะประมาณ4ครับ
อ๋อฮะ
ประมาณ4ฟอง
ฮะ
คอกแรก คอกหลังนี่ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณ6ฟองครับ
โอ้เยอะสุดกี่ฟองครับพี่นกแก้วริงเน็กเนี่ยให้ไข่
ที่ผมเคยได้จากคู่นี้ครับ
ฮะ
คู่นี้ให้มา8ฟอง
โอ้โหถือว่าสูงเลยนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็จะฟักทุกใบไหมฮะ
ไม่ครับได้ประมาณ5 6ตัวประมาณนี้ครับ
โอ้ก็ได้เยอะอยู่นะฮะอืมแล้วอีกสองใบนี้เป็นอะไรครับ
ใช่ครับ
ไม่มีเชื้อ
ไม่มีเชื้อครับ
โอ้ฮะ
อันนี้ก็ตัวผู้เป็นม่วง clear tail ครับ
สวยมากเลยฮะ
ตัวเมียก็เป็นม่วง split clear tail
อื ม ทำไมถึงเรียกสปิทครับพี่
ก็ เขาไม่ใช่ตัวแท้ครับถ้าเป็นตัวแท้เขาท้องจะขาวตัวเมียครับ
อ๋อ อืม
อันนี้คือเรารู้ต้นสายว่าเขาเป็น split มาครับ
ครับ อ๋อ
มีผลงานครับแต่ตัวนี้นะครับเมื่อปีที่แล้วไม่ได้ลูก
อืมนี่ฮะสวยมากเลยครับ ครับผม คู่นี้ถ้าหากว่าไข่ฟักเป็นลูกเป็นตัวปุ๊บมีแบ่งนะครับ
มีครับ
อืมครับ
ก็ต้องมาลุ้นว่าจะเป็นตัว clear tail แท้หรือจะเป็น split
อ๋อ
จะเป็นฟ้า
อ๋อโอกาสเขาจะสามารถให้มาเป็นแท้ได้นะครับ
ใช่เป็น clear tail แบบพ่อเขาตัวแท้หรือว่าจะเป็น
อืม
split clear tail
อาครับ
จะเป็นฟ้าหรือว่าจะเป็นม่วง หรือจะเป็นม่วง
ครับ
DF
อืม
ก็ได้หมดครับ อันนี้
อืมนะครับ
เราก็ต้องลุ้น
นี่ครับชื่อเขามีเยอะมากนะครับโอ้โฮต้องศึกษาพอสมควรนะครับ
<laughs> ใช่ครับม่วง
ผมนี่ไปไม่ถูกเลย <chuckles>
บางทีมือใหม่เข้าใจว่าม่วงเข้าม่วง
อา
จะต้องลูกจะต้องได้ม่วงทุกตัวไม่ใช่ครับ ถ้าเป็นม่วง S SF ล่ะครับม่วง SF เข้าม่วง
อืม
SF โอกาสได้ฟ้า
ครับ
ได้ม่วงแล้วก็ม่วง DF
อืม
ส่วนสายก็อยู่ที่ว่าเราตั้งสายจากพ่อแม่อะไร
อืม
มันก็จะตามพ่อแม่เขานะครับ
อืม
หรือตาม split ที่เขามีมาจากพ่ออะไรแบบนี้ครับ
ครับ มีเชื้อมีสายมาจากไหนนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
พี่ครับที่พูดง่ายๆว่าสำหรับมือใหม่คนที่ไม่มีความรู้เนี่ยเขาจะเรียกเขียวม่วง เหลืองขาวพวกนี้ที่จริงมันมีแยกย่อยแต่ละสีไปอีกเหรอครับ
เหลืองขาวนี่จะเป็นสีพื้นครับผมเรียกว่าสีพื้นดีกว่าครับเพราะหลักๆจะเป็นสีพื้นแต่ถ้าเขียว
อะฮะ ครับ
ก็จะมีเขียวสีสูงขึ้นมาเป็นเขียวพื้นธรรมดาเขียวเขียวเขียวทั้งตัวอย่างเงี้ยครับ
อ๋อครับ
หรือเป็นเขียว clear tail อย่างตัวนี้ก็ได้ครับเนี่ยครับเขาเรียกเขียว green clear tail หรือเขียว
โอ้
clear tail เนี่ยนะครับ
ครับ
เนี่ยครับ
นี่เขียวเข้ากับ
เข้ากับ blue opaline ไว้ครับ
โอ้สวยครับ
อันนี้ผมจะทำเป็น opaline clear tail อันนี้ก็คือเราตั้งสายเอง
อืม
ค่อยๆทำเองก็ต้นทุนน้อยหน่อยแต่ใช้เวลาเยอะหน่อยครับ
ครับ อืมๆๆครับ นี่คือเขียวที่พี่บอกว่าเป็นเขียว2โทนเป็น
เนี่ยครับ
Two Tone เหรอครับ
ใช่ครับอันนี้ก็คือ green clear tail นะครับก็เหมือนม่วง clear tail กรงแรกครับเขาคือสาย clear tail เหมือนกันแต่ว่าอยู่ที่สีเขาต่างกัน
อา ครับ อืมๆครับ คู่นี้มีผลงานยังไงครับลูกเขามาแบบไหนครับ
ตอน2 ขวบได้ลูกมา3 ตัวเป็นเขียวทุกตัวเลย
อ๋อครับแบบนี้เขาเรียกว่าหลุดไหมครับหรือว่า
ไม่ครับตามพันธุกรรมพ่อแม่เขา
ตามอ๋อ
เพราะว่ามันจะได้ทั้งฟ้าและได้ทั้งเขียว
อาครับ
แต่พ่อแม่พ่อก็จ่ายเขียวมาก็ไม่เป็นไรแต่เป็นตัวผู้ก็จะเป็น split clear tail split opaline
อื มๆครับ
ส่วนตัวเป็นลูกตัวเมียก็จะ split แค่ clear tail อย่างเดียว
อ้อครับ
อันนี้เราก็เอาไปทำต่ออีกชั้นหนึ่ง
ครับ พี่ครับนกแก้วเนี่ยRingneck
ซึ่ง
เนี่ยตัวผู้ตัวเมียราคาตัวไหนแพงกว่าครับ หรือว่าพอๆกันเลย
แล้วแต่สายครับ
อ๋อ
ถ้าอย่างเป็นสาย opaline ตัวผู้ หรือสาย redwing ตัวผู้ก็จะมีราคาที่สูงกว่าตัวเมีย
อ๋อ อะฮะ
ในสายนั้นนะครับเพราะว่า
ครับ
opaline เป็น sex link
อืมๆ
สามารถมีตัวผู้ตัวเดียวแล้วก็ไปเข้ากับตัวเมียธรรมดาได้เลย
อืม
ลูกเขาก็จะจ่ายเป็น ตัวเมีย opaline หรือ
ครับ
redwing เลยแล้วแต่เราถือต้นสาย
อืมๆ
ส่วนตัวผู้ก็จะเป็น split
ครับ
opaline split redwing ก็แล้วแต่เราทำ
อืมๆ
ต่างกับสาย clear tail ครับตัวเขียวนะครับ
ครับ
สีเขียวนี่มันเป็น สาย clear tail จะเป็น recessive จะมี2 ฝั่ง
อ๋อ ครับ
ต้องมี2ฝั่งถึงจะได้ตัวแท้
อ๋อ
split เข้า split ก็ได้แต่ก็ต้องลุ้นเยอะหน่อยหรือว่าเหมือนผมทำกรงแรกก็คือ
ครับ อืม
ตัวแท้เข้า split มันก็จะลุ้นทั้งตัวแท้แล้วก็ลุ้น
ครับ
split โอกาสก็จะเยอะหน่อย
ก็เป็นไปได้
ใช่ครับ
แต่ถ้าแท้กับแท้ก็เลยได้แน่นอน 100%เลยอืมๆครับ
ก็ 100% เลย ใช่ครับ
แล้วคู่นี้คืออะไรพี่เนี่ย
อันนี้เป็นม่วง red wing ครับกับม่วง red wing ด้วยกันเนี่ยครับก็
อ่า
ปีนี้3 ขวบปีที่แล้ว2 ขวบได้มา ได้ลูกมา4 ตัวครับนก ปีแรกของเขาปีที่แล้วปีนี้ก็ลุ้น
อ๋อ ฮะ
จะได้ไหมก็ต้องดูอีกทีหนึ่งครับ
ครับแต่ถ้ามีก็มีแบ่งแน่นอนนะฮะถ้าใครสนใจสายนี้นะฮะ
มี ครับ
อ๋อนี่ฮะ ครับ
อันนี้ก็
อ๋อ แบบนี้เขาเรียกว่าเหลืองอะไรพี่เนี่ย
เจ้า อันนี้ก็เป็น turquoise ม่วง red wing เหมือนกับม่วง red wing กรงนู้นเหมือนกันครับแต่ว่า
อืม เป็นม่วงเหรอฮะ
เป็นม่วงครับ อันนี้รูปหล่อผม
อ๋อ <chuckles>
ซื้อตั้งแต่ไข่มา
อืมฮะ นี่ครับ อ๋อนี่ฮะข้างหลังก็เป็นม่วงนะฮะปีกเขาเป็นเขม่าเหลืองหน่อยนึงเหลือบนะฮะ
ใช่ครับเรื่องนี้เขาเรียก turquoise ครับ
อ๋อ
ติด turquoise มา
ฮะ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาจะเรียกแบบไหน
ได้ครับเปรียบเทียบตัวเมียครับตัวเมียก็เป็นม่วง
นี่ฮะ
red wing เหมือนกันแต่ว่าไม่ติด turquoise ไม่ติดอะไรก็
อา
pure ๆเลยครับ
ครับอืมนี่ฮะ
ตัวเมียนี่ยืมเข้ามาครับ
อา เอามาเข้าสายนะครับ
ใช่ครับ
อืมต้องศึกษาหน่อยหนึ่งครับนี่ใครเล่นนะครับอ๋อนี่ครับเดี๋ยว
อย่างลองถ่ายได้ครับไม่เป็นไร
อ๋อครับ
ไอตัวนี้เขาจะเชื่องหน่อย
ครับอืม นี่ตัวผู้นะครับพี่เนาะ
ใช่ครับตัวนี้ตัวผู้
ลูกเขามีผลงานมียังไงมาบ้างครับเนี่ยตอนนี้
อันนี้ผมเปลี่ยนตัวเมียมา2 ปีแล้ว
อ้อ ครับ
งดมีผลงานครับ
ครับ
แต่ว่าก่อนหน้านี้คือได้ลูกมาแล้วประมาณ 2 ปี
อืม ครับ
แล้วก็อยากจะอัพ มาที่ดีกว่าจากเมียตัวเมียเขาเมื่อก่อนเป็น pastel blue red wing
อืม
ผมก็จะเปลี่ยนเป็นม่วงกะว่าทำเป็นม่วง DF อะไรอย่างนี้ครับ
ครับ
สุดท้ายก็เลยไม่ได้ลูกเลยสักตัว2 ปีแล้ว
<chuckles> พูดถึงการเข้าสายการทดลองนี่ใช้เวลาบางที ต้องใช้เวลาพอสมควรนะพี่เนาะ
ใช้เวลาแล้วก็ต้องมีโชคด้วยครับ
อื
บางทีเขาก็รักกันดีๆไข่ไม่มีเชื้อทับกันตลอดไม่มีเชื้อก็มีครับ
ม อืมครับ
ทั้งๆที่เป็นพ่อแม่คู่เดิม
ครับความยากของการผสมเข้าคู่ผสมนกริงเน็กเนี่ยครับมันอยู่ตรงไหนครับ
ความยากครับ ผมว่าถ้าเข้าใจนกแล้วไม่ยากเลย
อืม
ใช่ครับ
ครับ
ก็ต้องใช้เวลาศึกษาเขานิดนึง
ศึกษาหน่อยหนึ่งนะครับอืม
ใช่ครับแล้วก็ต้องใจเย็นๆนะเขาจริงๆครับลิงเน็ก
ครับ ครับ
เพราะว่าเร่งไม่ได้ครับ
อืมนี่ครับ นี่ครับนี่ตอนนี้ยังไม่เห็นผลงานเขานะครับเพราะเป็นเข้าคู่ใหม่
ตัวผู้พ่อนกครับตัวเมียจะ2 ปีปลายปีนี้ครับก็คือได้ลุ้น
อืมครับๆครับ
อันนี้ ก็จะเป็นพ่อแม่เจ้าม่วงกันนะครับ
ๆอ๋อ
เจ้ารูปหล่อผมเนี่ยนะครับ
โอ้โฮสวยมากเลยนะพี่เนี่ย เออ
ตัวผู้ก็จะเป็น turquoise blue red wing ตัวเมีย
ขวามือเหรอครับ
ซ้ายครับ
อา
ตัวเมียก็จะเป็นพาสเทลม่วง red wing ครับ
ครับอืม
อันนี้ก็ อายุน่าจะเยอะอยู่ครับคู่นี้
นี่นะครับ
ใช่ครับ
โอ้
น่าจะหลัก10 ปีน่าจะต้องมีครับ
เพราะว่าเป็นพ่อแม่ของ
ใช่ครับ
คู่นี้นะครับ
ใช่ครับ ลูกรักของผมคู่นี้
อ๋อนี่เหรอครับอ๋อ
ใช่ครับ
แล้วยัง
ราคา ไม่สูงครับแต่ว่า <laughs> ต้องใช้คำว่าลูกรัก
อืม
อันนี้ต่อยอดได้เป็นโรงเรือนได้เป็นอะไรหลายๆอย่างจากเขา
ครับ นี่นะครับคู่นี้เลยนะครับที่สามารถต่อยอดได้นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วถ้าหากว่าใครสนใจมีลูกเขาแบ่งยังไงบ้างพี่แบบนี้
ก็แบ่งตามราคาสีนะครับถ้าเป็นฟ้าก็จะราคาลงมาแต่ก็ต้องบอกว่าจะเก็บมาหลายปีแล้วแต่ไม่เคยเหลือสักปีเลยครับ
อาๆ <laughs> นี่ครับใครสนใจนะครับอืม นกนี่ถ้าหากว่าเขาเอาไปทำไปเข้าคู่ผสมนี่เราสามารถต่อยอดได้ยังไงบ้างพี่
ต่อยอดได้ยังไงบ้างผมว่าถ้าจะไปต่อพัฒนาสายอย่างเงี้ยครับก็ต้องอยู่ที่แล้วแต่ละบ้านแล้วแต่คนอยากทำหรือถ้าจะยืนเดิมๆอย่าง
ครับ อืม
Red Wing ก็ Red Wing อะไรก็อย่างนี้ก็แล้วแต่หรือว่าจะเอา
ก็ได้เหมือนกัน
ไปใส่สายอื่นอย่างที่ผมทำก็แล้วแต่ความชอบใช่ครับ
สีข้ามสีก็ได้ อาครับ
ข้ามสีข้ามสายได้หมดครับแต่อยากให้
อืม
ศึกษาพื้นฐานก่อนสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับก็พื้นฐานก็จากสีเข้าสี
อืม ครับ ครับ
ได้สีอะไร
อืม
จากสายเข้าสาย จะได้แบบไหนอย่างตัวแท้เข้า
อืม
split อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
จากถ้าเป็นข้ามสายก็จะเป็นอย่าง clear tail เข้า opaline
อืมครับ
อย่างเงี้ยครับ อย่างคู่นี้ครับ clear tail เข้า opaline
ครับ
clear tail ตัวผู้ opaline ตัวเมียลูกจะเป็น ตัวผู้จะเป็น2 split ออกสี normal หมดเลยก็คือสีเขียวหรือสีฟ้า
อืม อืม
ใช่ไหมครับแต่ ด้านหลังนะครับจะเป็นตัวผู้ เป็นม่วง opaline ตัวเมียเป็น blue clear tail
อ๋อครับ
อันนี้ก็เหมือนกันแต่ว่าต่างกันที่ตัวผู้ตัวผู้เป็น opaline เขาเป็น
ครับ
sex link
อืม
อันนี้ลูกออกมาจะเป็น opaline ตัวเมียเลย
ครับ
opaline split clear tail ตัวเมีย
อืม
ส่วนตัวผู้ก็จะเป็น2 split เหมือนกัน split clear tail split opaline
อื มๆอ๋อครับ
ไอ้คู่นี้ไม่ต้องเช็คเพศ
ครับ
เราสามารถรู้จากลูกเขาได้เลย
รู้เพศจากสายตาเราได้เลยนะครับ
จากพ่อเขาได้เลยครับพ่อเขาเป็น opaline ลูกจะเป็น
อ๋อ
opaline ตัวเมียเลย
ครับอื
ครับ
ม
อันนี้ก็อนาคตถ้ามันได้ลูกเอาสองคู่นี้มาสลับกันได้
อ๋อครับ
เพื่อทำ opaline clear tail อย่างโค้งข้างๆ
ไขว้สายเหรอครับอืมๆๆอ๋อ
ใช่ครับ ก็เอามาลุ้นในอีกทีนึง ว่ามันจะออกตัวแท้แบบนี้ไหม
ครับ
อันนี้ก็ turquoise blue opaline clear tail
ตัวคันตัวในนู่นนะครับ
ตัวนี้ครับตัว
อ๋อเหรอครับตัวนี้เหรอครับ
นี้ตัวผู้ครับ
อืมนี่ครับ
ตัวในนั่นเป็น turquoise ม่วง opaline clear tail
อ๋อครับ
อันนี้เขาก็จะเชื่องหน่อย
ครับเชื่องมากเลยครับคุ้นมากเลย อืม
ลุ้นปลายปีครับ
ครับ รอดูผลงานเขาปลายปีฤดูกาลนี้นะครับ
ใช่ครับ
ครับ
อันนี้นกเด็กก็ ส่วนตัวผมว่าไม่จิกไม่ตีกันก็โอเคแล้วครับ
อืมครับ
เดี๋ยวก็ค่อยๆรักกันไปเองนะครับ
ครับพี่ครับพี่ต๋อยครับนกแก้วนี่เขามีการประชันการแข่งขันกันเหมือนนก หัวจุกไหมครับหรือว่าไงครับ
นี่มีประกวดครับใช้คำว่าประกวดดีกว่าเดี๋ยวจะมีประกวดที่เซ็นทรัลพระราม
อืมๆ
2ครับวันที่2พฤศจิกายนนะครับ
ประกวดนี่คือประกวดสีเหรอครับ
ก็สีต่างๆสายต่างๆ
อ๋อ
ก็เดี๋ยวจะมาเจอกันครับก็สาย Red Wing อย่างเงี้ยครับก็จะมาเจอในสาย
ครับ
Red Wing เลยนะครับ
อืมๆ
มีทั้งเพศผู้เพศเมียแล้วก็นกเด็ก
ครับ
แล้วก็เปิดโอกาสให้มือใหม่ที่ยังไม่เคยส่งนกเข้าประกวด
อืมได้ร่วม
ก็ได้ร่วมกันครับ
อืม
ก็มือใหม่ก็ไปเจอกับมือใหม่เลย
อาครับ
ก็เอารางวัลกันไปไม่ต้องมาเจอกับเซียน
อาครับเขาอ๋อเขาจะแบ่งเป็นรุ่นเป็นรุ่นเหรอครับ
ใช่ครับ
อืมโอ้น่าสนใจ
ก็ redwing สายหนึ่ง clear tail สายหนึ่ง buttercup pied pied opaline อะไรพวกนี้ครับจะมีแยกให้เลยครับ
ครับ อืม ครับ
ก็มีทั้งเพศผู้เพศเมียนกโตเต็มวัย
เพศเมียก็เข้าแข่งได้ด้วยเหรอครับอ๋อ
ได้ครับแล้วก็นกเด็ก
ครับ
นกเด็กก็ไม่เกิน ปีครึ่งถ้าผมจำไม่ผิด
อืม
นกเด็กก็เหมือนในกรงบินผมนะครับ
อืม อ๋อผู้เมียที่ไม่เกี่ยวเนี่ยเพราะว่าเขาประกวดเป็นสีสัน
เป็นสีเป็นสายครับ
อา
เป็นสายดีกว่าครับ
อือๆๆ
สาย clear tail ก็มาทุกสีมันจะมีสีเขียวสีม่วงสีฟ้าสีอะไรก็เป็นสาย
ครับ
clear tail มาได้เลย
อืมๆอืมครับแล้วเขามีการแข่งบินแข่งอะไรไหมครับนก
ใช่ครับ
หรือว่าไม่ได้นิยม
ringneck จะไม่ได้บินครับจะมีนกพวกมาคอนกใหญ่ๆบินอยู่ในงาน
อ๋อ อ๋อจอ๋อกลุ่มที่เป็นนกบินก็จะอีกแบบหนึ่งนะครับอ๋อๆ
ใช่กลุ่มใช่ครับกลุ่มนกบินจะมีอยู่ครับ
อ๋อๆครับๆครับ
2 พฤศจิกาจะมีประกวด ringneck แล้วก็3 พฤศจิกา2-3 พฤศจิกาจะมีงานที่เซ็นทรัลพระราม 2ครับ
ไปกันได้นะครับตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับพี่
ไปกันได้ครับ ของ ringneck ก็น่าจะเริ่มรับประกวดประมาณ 11 โมงครับเดี๋ยวเจอกันที่งานครับ
อืม พี่ต๋อยไปด้วยเหรอครับ
ไปครับผมก็ไปช่วยพี่เขาอยู่ที่นั่นครับ
อ๋อ <chuckles> ครับไปร่วมกันได้นะครับถ้าใครสะดวกไปร่วมกิจกรรมกันนะครับ
ไปร่วมกันได้ครับ ได้ครับ
อืมครับ
โอเคครับก็แนะนำมือใหม่นะครับให้เริ่มจากการศึกษาเรื่อง สีก่อนสีเข้าสีนั้นเข้าสีนี้ได้สีอะไรอะไรอย่างนี้เป็นพื้นฐานก่อนครับพอเข้าใจเรื่องสีดีแล้ว ก็ค่อยเข้าใจ ทำความเข้าใจเรื่องสายต่อ
อืม
อย่างสาย clear tail สาย opaline การถ่ายทอดพันธุกรรมของเขาเป็นแบบไหน
อืม
ครับแล้วก็ พอสองสายหลักๆเนี้ยเข้าใจแล้วเราก็จะไปต่อยอดได้ง่ายขึ้น
ครับ
เพราะว่าถ้าจะให้บอกทุกสายก็ แต่ละคนแต่ละความชอบมันต่างกันครับ
เหรอครับอืม
อยากให้เข้าใจก่อนครับพอเข้าใจแล้วเราจะไปต่อง่าย
อืม
หลักๆหลักๆประมาณนี้ครับ
อืม
ให้เข้าใจเรื่องสีก่อนสีเขียวเข้าสีเขียว
อืม
ทำไมได้ฟ้า
ครับ
ทำไมลูกได้เหลือง
ครับ
อะไรประมาณนี้ครับ
อืม
แล้วก็สายเข้าสายทำไมบางคนสงสัยว่าทำไม clear tail เข้าธรรมดา
ครับ
แล้วลูกไม่เป็น clear tail เลยแบบนี้ก็มีครับต้องเข้าใจกันว่า
อืม
clear tail buttercup pied อะไรพวกนี้ครับเขาจะเป็น recessive จะต้องมีสองฝั่ง
ครับ
ยังเน้นย้ำอยู่ครับอย่าง opaline อย่างเงี้ยอย่างที่แนะนำไปทีแรก
อืม ครับ
เขาเป็น sex-linked ถ้าเป็นที่ตัวผู้ก็สามารถจ่ายลูกตัวเมียได้เลย มันถึงได้ต่างกันครับ
ครับ
อันนี้อยากให้เข้าใจเรื่องนี้ก่อนเพราะว่า
อืม
แล้วมันจะไปต่อง่ายแล้วมันจะทำให้ลิงทำ ringneck สนุก
อืมให้เริ่มต้นถ้ามือใหม่ให้เริ่มต้นสีพื้นก่อนหรือว่าไงครับ
อันนี้แล้วแต่กำลังดีกว่าครับ
หรือว่า แล้ว ได้เลยนะไม่อ๋อ
ใช่ครับได้หมดครับ ringneck กินเหมือนกันเลี้ยงดูแลเหมือนกัน
อืมต่อให้พื้นหรือสูงยังไงก็เลี้ยงเหมือนกัน
เลี้ยงเหมือนกันหมดครับ
อืมไม่มียากไม่ง่าย
ไม่ มียากไม่มีง่ายครับแต่อยากให้เข้าใจพื้นฐานตรงนี้ครับพอเข้าใจพื้นฐานแล้วจะไปต่อง่ายมากเลยครับ
อา อืม อาครับๆๆ
แล้วก็ อยากให้ดูตัวจริงให้เห็นตัวจริงก่อน
ครับ อืม
แล้วก็เราก็จะ
อืม
ชอบเขาไปเองครับ
ครับ
ในแบบที่เราชอบเพราะว่ามันมีหลายสีหลายสาย
อืม พี่ต๋อยครับ ถ้าหากว่าใครอยากจะมาเยี่ยมชมหรือว่าอยากจะเข้ามาสนใจนกของพี่ต๋อยนะฮะ
ครับ
พี่ต๋อยฝากช่องทางการติดต่อหรือติดตามไว้หน่อยฮะ
อันนี้ผมก็ Facebook ครับต๋อยอยู่เป็นสุขนะครับภาษาไทยเนี่ยเลยครับ
ครับ อืม
แล้วก็มีเพจ I am Ringneck แต่ว่า
อ๋อฮะเข้าไปติดตามกันได้
ไม่ค่อยได้อัพเท่าไหร่ครับ
อ๋อฮะ
เพราะว่าไม่ค่อยได้กลับมาที่บ้านไม่ค่อยได้มาถ่ายรูปนกก็เลยไม่ค่อยได้อัพเท่าไหร่
อืม อืมฮะ
ใช่ครับ
ฝากเบอร์โทรติดต่อไว้หน่อยครับพี่
ยัง ก็084ครับ425 2655ครับ
เบอร์นี้ add ไลน์ได้ไหมครับพี่
ได้ครับ
อาฮะก็
ยังไงก็โทรมาสอบถามได้ครับไม่เข้าใจก็พื้นฐานเบื้องต้นคุยกันได้ครับ
ครับอืม ครับ
แต่ลิงเน็กก็ความชอบ
อืม
กับ บางคนก็อยู่ที่ความชอบบางคนก็แต่ละสายแต่ละสีไม่เหมือนกันครับ
อืม
ลักษณะโดดเด่นแตกต่างกันไป
ครับ
ก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคลครับ
อืมฮะ มันมีความหลากหลาย
ใช่ครับ
มากเยอะมากนะครับพูดถึงอืมครับครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ต๋อยมากๆเลยครับที่ให้มาเยี่ยมชมที่ฟาร์มที่บ้าน <chuckles> นกแก้ว
ใช่ครับ ที่บ้าน ไม่กล้าใช้คำว่าฟาร์มเพราะเรามีแค่นี้แล้วก็เลี้ยงแบบเฉพาะที่ชอบ
<chuckles> โอ้ก็เยอะอยู่ครับ อืมครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ต๋อยมากๆเลยครับพี่ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ